สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาบอกมากล่าวกันนะคะ ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เป็นหนึ่งใน5ลัคนาราศีที่ดวงดีดวงเฮงประจำเดือนกันยายนปี 2564 นี้ค่ะ และเช่นเคยนะคะ เราจะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 ใครเป็นอันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นะคะ นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาฟังกันเลยว่าทำไมชาวลัคนาราศีกันย์ถึงติดโผเป็นหนึ่งใน5ลัคนาราศีที่ดวงดีดวงเฮงในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และนอกจากดาวพระพุธจะเป็นดาวประจำตัวแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยนะคะ ไม่ให้ดีก็ไม่ได้แล้ว ไม่มีชาวกันย์ติดโผก็ไม่ได้แล้วนะคะ จังหวะดีขนาดนี้นะ ดาวประจำเนื้อประจำตัวมาเป็นเกษตราธิบดี ได้ตำแหน่งที่มีความมั่นคง เข้มแข็งแข็งแรงขนาดนี้นะคะ นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยค่ะ เรื่องสุขภาพชาวกันย์ท่านใดที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล หรือต้องผ่าตัดต่างๆ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะ บางคนนะคะก็ได้เจอกับหมอดีหมอเก่ง บางคนก็ไปรักษาได้ถูกโรงพยาบาลมากยิ่งขึ้น เป็นโรงพยาบาลที่เขาเน้นเรื่องนี้เฉพาะทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเจอหนทางเจอช่องทางที่มันตรงกับตัวเองมากขึ้นประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานก็เช่นเดียวกันค่ะ ชาวกันย์มีเกณฑ์ที่จะได้ลุยงานใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มงานใหม่ เพราะว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็จะโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะด้วย ปุตตะก็หมายถึงสิ่งใหม่ๆ ปุตตะหมายถึงการต่อยอดขยับขยาย หมายถึงการลงทุน หมายถึงบุตรบริวารนะคะ ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของการงานค่ะ มีโอกาสที่จะพลิกฟื้นนะคะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เลยนะคะ สามารถสร้างเงินสร้างทองจากปัญหาของคนอื่น คุณนำมาแก้ได้ พอแก้ปัญหาให้1คนได้กลับกลายเป็นว่าแก้ปัญหาให้10คนได้ แก้ปัญหาให้100คนได้ 1,000 คนได้ 10,000 คนได้ คนเหล่านั้นก็จะนำเงินนำทองมาให้คุณ การเงินการทองก็จะหลั่งไหลดีตามมาค่ะ ชาวลัคนาราศีกันคะ ก่อนหน้านี้ดาวพระพฤหัสได้โคจรอยู่ในเรือนอริมาก่อน นั่นหมายถึงเรือนของอุปสรรคปัญหาค่ะ แต่ในช่วงปลายเดือนนี้ดาวพระพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะ ประกอบกันกับดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณที่เป็นเกษตราธิบดีนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นบุตรหรือบริวาร ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนสิ่งที่คุณทำเป็นอย่างดีค่ะ จะก่อเกิดงานใหม่ ใครตกงานใครว่างงานมีเกณฑ์ที่จะถูกเรียกไปสัมภาษณ์ ถูกเรียกไปจ้างงานนะคะ ได้งานใหม่สมใจประมาณนี้ ส่วนใครเป็นเจ้าของธุรกิจมีกิจการ อาจจะได้ขายโปรดักต์เพิ่มเติม หรือว่ามีการลงทุนมีการต่อยอด มีการปรับแผนธุรกิจ มีการปรับแผนการค้า มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ และชาวกันท่านใดที่เป็นพนักงานประจำนะคะ ต้องบอกว่าโอกาสในเรื่องของการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะดีมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่แพ้ลัคนาราศีอื่นเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เงินฟลุกๆได้เงินพิเศษเข้ามานะคะ ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกันกันทุกคนกันทั่วหน้าด้วยค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยนะ ให้ชาวกันทุกคนทุกท่านเฮงรวยปังค่ะ สวัสดีค่ะ